สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับแน่เราก็จะมาฟาร์มกันยับต่อนะทุกคนนะอันนี้ทำไปแล้วนะครับอันนี้ทำไปแล้ว อืมเดี๋ยวลงไปข้างล่างในหลุมตรงนี้ดีไหมจะมีนกอยู่ซ่อนอยู่ข้างล่างหรือไม่นะครับทุกคนครับ วันนี้เราจะมาตามล่าหานกกันนะ <laughs> เออนี่ไอตรงขางน้ำไงตรงขางน้ำจำได้ทุกคนงั้นจัดการตรงนี้เลย ครับทุกคนครับ
Shine down.
ใช้ดาวจัดการมัน
Get them!
กูบอครับทุกคนครับ
Bullets. The hunt is on.
The hunt is on โอ้ม เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยเป็นหมื่นนะทุกคนนะ
Got something for you.
เออแรงอยู่นะเอลอยเนี่ยเออเลเวลหกสิบนี่ยิงแรงขนาดนี้ละ
Nice and spicy.
ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ
Illusion shattered.
แต่ว่ามันเป็นตัวละครตัวเดียวที่ เอ่อไม่สามารถอัพดาวได้แต่ว่าตัวอื่นเราก็อัพดาวไม่ได้อยู่ดีแหละ เออตัวอื่นเราก็ห้าดาวนี่คือไม่เคยได้อัพดาวนอกจากจุงลี่ที่มันหลุดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ซี สอง มา โอเคนะครับทุกคนครับ ตรงดิ่งลงไปนะทุกคนนะเช็คด้วยนะครับว่ามีอะไรซ่อนอยู่นะทุกคนนะนี่มันแค่เสาไฟประดับฉากนะครับมีนกซ่อนอยู่เป็นนกประกอบฉากนะครับและตรงนี้นะครับเป็นจุดเก็บ flag นะทุกคนนะลงมาแถวนี้อย่าลืมแวะวิ่งมาเก็บตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับ artifact เอาไปเอ่ออัพ flag เราแบบฟรีๆนะทุกคนนะอืมแล้วก็บินลงมานะครับ ตรงจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่เราเอาแผ่นหินสี่เหลี่ยมมาใส่นะครับทุกคนครับเนี่ยใส่ไปเลยครับเรามีห้าอันนะทุกคนนะดูว่ามันต้องใช้ทั้งหมดกี่อันนะครับ จึ๊บเข้าไปนะครับทุกคนครับไม่แน่ใจนะทุกคนนะไม่ได้จำครับเราเพราะฉะนั้นเราใส่ไปครับมีกี่อันเราก็ใส่ไปครับ จึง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 นะครับ อย่าบอกว่าแค่หกอันนะ หนึ่งสองเจ็ดอันครับทุกคนครับขาดอีกแค่สองอันเท่านั้นเองเหรอ เออเหมือนเหมือนขาดแค่สองอันเท่านั้นครับทุกคนครับจะครบแล้วนะทุกคน นะ
There is no escape.
มาเข้าไปครับไม่มีทางที่พวกแกจะหนีได้
You're stuck now.
เพราะ นี่คือพลังแห่งสายฟ้าและน้ำแข็งเนี่ยหมื่นเลยนะทุกคนนะเลเวลเท่านี้
Hear me.
ยิงทีเป็นหมื่นนะทุกคนนะ เออถือว่ามีความรุนแรงอยู่ครับทุกคนครับ อินาซึมะ
Inazuma shines eternal.
เมืองแห่งความมั่นคง เรียบร้อยครับทุกคนครับ ตายไปแล้ว ไม่มีอะไรให้เก็บนะครับแถวนี้นะครับอ๋อทำไมตัวเรากลายเป็นสีฟ้าอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงนกตรงนี้ครับทุกคนครับเออนี่แหละที่เราแก้ไขปริศนาตรงนี้ไม่ได้นี่ครับใช้ขนนกแล้วมันจะเกิดเป็นเสาไฟขึ้นมานั่นเองครับทุกคนครับแต่คงไม่เอากูบ้าปีนขึ้นไปยิงนะเดี๋ยวแว็กมันหล่นๆตกลงมาอีกก็ไม่ได้ cooldown ตั้งสิบกว่าวิเอาเอมเบอร์ยิงนี่แหละ มันง่ายที่สุดแล้วนะเออตัวละครที่ดีที่สุดในเกมเอมเบอร์ อืมจัดการมันสิ ชุดเขาให้นะครับทุกคนครับ ยิงเรียงลงมาเลยนะทุกคนนะ ยกเว้นหนึ่งอันที่อยู่ข้างบนแค่นั้นเองครับทุกคนครับเออ อันที่เป็นดาวสีดำคืออันที่ต้องอยู่นะครับ เออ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 ไม่ใช่ครับทุกคนครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เหรอสามอันเท่านั้นเหรอแสดงว่าต้องยิงดาวสีขาวครับไม่ใช่ดาวสีดำครับอันนี้นะพี่บอกเลย เอ่อวิธีการเคลียร์ วิธีการเคลียร์ก็คือต้องยิงให้ครบครับทุกคนครับยิงให้ครบโป๊ะเขาให้ครับแล้วมันก็จะดับไปครับแล้วเราก็ยิงใหม่อีกรอบหนึ่งครับ โป๊ะเขาให้ครับอาจจะเป็นสามดวงล่างดวงบนไม่เกี่ยว อืม โป๊ะเขาให้อ่าเรียบร้อยครับเป็นสามดวงล่างนะทุกคนนะยิงดาวสีดำนั่นแหละ เรียบร้อยครับแล้วก็ได้หีบเหรอไม่ใช่ข่างน้ำเหรอ
Another target
เอาพี่นึก ว่าแบบยิงแล้วน้ำจะลงไปอ๋อมีนกอีกตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับทุกคนครับมีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เออที่ข่างน้ำมันอยู่ตรงนี้ อืม เรียบร้อยครับทุกคนครับทีนี้เราก็จะลงไปได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนทีมก่อนครับเอาทีมนู้นมาเก็บเวลนะทุกคนนะเออ ตอนนี้เหลืออ่าเอลอยนะครับกับไรเดนนะครับที่ความสนิทสนมยังไม่เต็มสิบนะทุกคนนะ อ่ะ ข้างบนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะเคลียร์แล้วนะครับเนี่ยวิ่งมารอบๆนะครับดูว่ามีนกไหมนะครับไม่มีนะครับในห้องนี้ถือว่าหมดนะครับทุกคนครับในห้องนี้ถือว่าหมด เออ ไอ้นกตรงนี้เป็นนกประกอบฉากนะครับไม่เกี่ยวข้องนะครับนี่ก็เป็นไหนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจเราลงไปเลยเออไปดูข้างล่างซิว่ามีอะไรรอเราอยู่ ชึบเข้ามานะครับทุกคนครับเมื่อเราลงมาข้างล่างก็มี monster รอเราอยู่หนึ่งตัว
Illusion shattered.
ที่เราทำอะไรมันไม่ได้จนกว่ามันจะกระโดดขึ้นมาแล้วก็
This is a new one.
เอลอยเพาะเขาให้ครับ เนี่ย
Ever seen one of these?
แล้วว่าหกสิบนะทุกคนนะเอลอยอ่ะเออใช้ได้นะครับดูดเข้ามาครับเอ้ยมือไปโดนครับมือไปโดนอะไรเนี่ย
I swear by my sword.
แบตครับแบตจะหมดครับทุกคนครับแบตจะหมด <laughs> เอ้ยนี่เล่นจนแบตจะหมดได้เลยนะเนี่ยดูดนี่นะอีกทีหนึ่งครับแตกไปครับทุกคนครับ อ้าวข้างในครับทุกคนครับข้างในมี challenge อืมนี่ครับดูดดูดใช้จีดูด item ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะเออแต่ว่าตัวอื่นที่เป็นตัวร่วมมันจะดูดได้ดีกว่านี้ เข้ามาข้างใต้จะเป็น challenge นะครับทุกคนครับอย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วนะนอกจาก challenge นี้นะครับทุกคนครับลงมาเพื่อตี challenge เท่านั้นนะทุกคนนะ ลงมาเพื่อตี challenge เท่านั้น เหรอไม่มีอะไรให้เลยเหรอนอกจาก challenge นี้เท่านั้นอย่างเงี้ยเหรอ อะไรวะเนี่ย เอาสิ
There is no escape.
ชาร์จพลังรอครับทุกคนครับชาร์จพลังรอครับให้ตีตัวอะไรก็ไม่รู้ครับเอาหุ่นยนต์ครับทุกคนครับสามตัวครับ หุ่นยนต์สามตัวมีมาสองตัวครับทำไมมันขาดไปตัวหนึ่งครับ
You're stuck now.
อย่างนี้แล้วก็ยิงเข้าไป เลยครับทุกคนครับยิงเข้าไปเลย
Got something for you.
เติมพลังเติมลม
Barbatos,
เข้าไปเออล่วงไปหนึ่งตัวครับล้มไปหนึ่งตัวครับล้มเองครับ
guide us.
แล้วก็แตกไปเลยครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะแตกไปครับทุกคนครับอีกตัวหนึ่งครับโอ้ไม่น่าใช้ท่าไม้ตายไปเลยครับทุกคนครับและอีกตัวหนึ่งก็เลยไม่ได้ใช้ครับ
Torn to oblivion.
เออตีเข้าไปตีเข้าไปเอื้อเอื้อเอื้อโดนไถครับทุกคนครับ ไม่นะโอ้โหมันวิ่งไปนู่นแล้วทำไมเราได้โดนอีกเออวิ่งเข้าไปข้างหลังมันก็ โดนส้นเท้าวันนะทุกคนนะต้องระวังด้วยเจ้าตัวนี้เออนี่นะ
This is a new one.
อย่างนี้ต้องฮิว
I swear by my sword.
เรียบร้อยครับทุกคนครับ สบายสบายนะ ตัวนี้นะทุกคนนะ
Shine down!
เพราะว่ามันแพ้ระเบิดครับทุกคนครับ
Inazuma shines eternal!
มันเป็นหุ่นยนต์มันแพ้ระเบิดนะ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ผ่าน challenge มาได้ แล้วมันก็จะเปิดรูตรงนี้ครับ แล้วก็มีหีบออก มาอ๋อ
Take them.
นี่ก็เป็น รูโผล่มาอีกด้านหนึ่งแค่นั้น
I have no need.
แค่นั้นเองจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย เข้ามาแล้วก็ตี challenge ได้กล่อง แล้วก็ผ่าน ทะลุมาโดยที่ไม่ได้ของกลไกอะไรเลยนะทุกคนนะ
There is no escape!
เออ ไม่ได้ของกลไกอะไรเลยครับ
The hunt is on!
The hunt is on คุ้มเขาให้
Ever seen one of these?
ดูดพลังดูดน้ำแข็งเข้าไป เออ แล้วก็เติมด้วยไฟ แล้วก็ตามด้วยพลังลม
Wind, hear me!
นี่ไง สายฟ้าก็เปี้ยเปี้ยเข้าไปเรื่อยๆ เห็นไหมทุกคน เฮ้ยชอบไรเดนอ่ะ มันแบบมันเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยอยู่ตลอดเวลา เรียบร้อยครับผม เออ แล้วมาทำ combo ได้ด้วยไงทุกคนเพราะมันเป็นสายฟ้าครับ โอเค เรากลับมาในห้องนี้ที่ต้องสำรวจ ไม่มีอะไรจริงๆครับทุกคนครับ ไม่มีอะไรจริงๆ เออ ที่แค่เข้ามาแล้วก็มาลอดออกตรงนี้ เออ เฮ้ย ไต่ทำไมไต่ตรงนี้ไม่ได้วะเนี่ย มันมีอะไรพิเศษตรงนี้เหรอฮะ เออ แล้วไต่ด้านข้างก็ไต่ได้นะ อืม ตรงประตูนั้นดันไต่ไม่ได้เฉย ไม่มีกลไกอะไรซ่อนอยู่อีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ เดินวนหาครับทุกคนครับ เดินวนหาครับ ออกมาข้างนอกตรงนี้ก็มี monster อยู่สองตัวนะครับ นี่คือ เรามาฟาร์ม
Got something for you.
monster โอ้ยปาไม่โดนอีกทุกคน
Nice and spicy!
อย่างนี้แล้วก็เอาไฟดูดเนี่ย พี่ไม่ชอบไอ้ตัวนี้เพราะมันชอบกระโดดหนีเราทุกคน
Go as one!
เออ เวลามันอยู่ใน Abyss แต่พี่ไม่ สามารถรวบมาตีได้ครับ
You're stuck now!
มันกระโดดหนีไปแล้วเราต้องตีทีละตัว damage เราไม่ใช่ตัวที่แบบ damage
Get them!
คีร้อยนะทุกคนนะคีไม่ไม่มีตัวที่คี damage ถึงร้อยสักตัวหนึ่งเลยนะทุกคนนะ เออ พี่ลง Abyss ก็คือได้ประมาณแค่สามดาวหกดาวเท่านั้นนะสำหรับชั้นสิบสองนะครับ
Illusion shattered!
อืม
Ha!
ตีเข้าไปครับทุกคนครับบูบ้าครับ แล้วก็ลมครับทุกคนครับ
Barbados, guide us.
บาบดอดไกลอ่ะเพราะเวลามาเจอตัวพวกนี้มันชอบกระโดดหนีทุกคนแล้วเราก็ต้องตามมาตีทีละตัวแบบนี้นะทุกคนนะ เออ เก็บเก็บเก็บครับทุกคนครับ เก็บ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  เรียบร้อยนะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับ เดินสำรวจต่อไป มีอะไรให้ฉันบ้าง มีนกตรงนี้นะครับทุกคนครับ นกตรงนี้ เออ นกตรงนี้แค่เพิ่ม Electrogranum มาให้ทุกคน แต่ว่าเราไปเอา Electrogranum ตรงอื่นมาแว้นแล้วนะทุกคนนะ เลยไม่มีประโยชน์เลยครับทุกคนครับ เออ แล้วก็ตรงเนี้ยเหมือนจะไปต่อได้แต่ว่า มันก็ไม่เห็นมีกลไกอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยอ่ะ อืม นกข้างในนะครับทุกคนครับ ก็เป็นนกประกอบฉากนะครับ ตรงนี้เราก็เก็บไปแล้วครับ มันก็เลยไม่มีประโยชน์แล้วนะอิเล็กโทรกรานัมตัวนี้นะครับ ทุกคนครับเนี่ย ใช้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เหมือนจะมีอ่ะ เหมือนจะมี มันไม่แบบ มันไม่ขึ้นบอกว่าไม่มีอะไรนะครับ แต่มันน่าจะหมายถึงอันข้างนอกตรงนี้นะครับ ทุกคนครับเนี่ย อืม นี่นะครับ นกตัวนี้นะทุกคนนะ ริงก็เป็นอิเล็กโทรกราดัมเหมือนกันครับ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์แล้วอ่ะ เออ เพราะเราเข้าไปเก็บไปแล้วนะทุกคนนะ เนี่ย เข้ามาก็ไม่มีอะไรให้เหลือแล้วนะครับ ทุกคนครับ challenge ก็ทำไปแล้วนะครับ อืม หมดสิ้นกันที ไม่ว่าชาติในชาติไหน แย่เลย เดี๋ยวไปข้างนอกครับทุกคนครับ ใต้ต้นไม้รู้สึกว่ามีนกอยู่ เออ ใต้ต้นไม้มีนกอยู่ อ่า นี่นะครับทุกคนครับ เจ้านกพวกนี้นะทุกคนนะเนี่ย พอใช้ครับก็จะมีสัญลักษณ์โผล่ขึ้นมานะครับ และ มีแค่นี้เองเหรอ มีสัญลักษณ์โผล่ขึ้นมาฝั่งนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งที่นอนเอ็กเทงอยู่ นอนเอ็กเทงอยู่ครับ เป็นรูปชูนิ้วสองนิ้วนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็เป็นรูปคนนะครับ หรือว่าเจ้าพวกนี้เป็นคำใบ้ เออ น่าจะเป็นคำใบ้ มีวงกลม เออ มีวงกลม แล้วก็มีน้ำครับทุกคนครับ แล้วก็หมดแล้วนะครับ อ๋อ ตรงนี้ไง ตรงนี้ก็เป็นตัว ตัวที่เราต้องมากดครับทุกคนครับ โอเค เป็นไฟครับทุกคนครับ ไฟน้ำ เริ่มต้นจากไฟแล้วก็ไปที่น้ำนะครับ ทุกคนครับ อ่ะ ตีก่อนครับ ไฟนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ไปที่น้ำนะครับ ทุกคนครับ วิ่งมาดูก่อนก็ได้ครับ จำให้หมดครับ น้ำวงกลมนะครับ ทุกคนครับ ตามลำดับนะทุกคนนะ น้ำวงกลมนะครับ น้ำอยู่ทางไหนครับ ทุกคนครับ น้ำอยู่ซ้ายสุดนะครับ น้ำวงกลม สองนิ้วอันสุดท้าย เออ ที่จำได้ว่าสองนิ้วอันสุดท้าย เราต้องดูไปตามหัวนกแล้วคน เอ่อ แล้วคนก่อนครับทุกคนครับ เห็นไหม คนแล้วก็สองนิ้วนะครับ ทุกคนครับ อืม วิ่งกลับมาครับ วิ่งกลับมา คือไม่อยากเสียเวลาไง ดูให้แน่ใจครับทุกคนครับ เออ ถ้าตีพลาดเดี๋ยวก็เริ่มตีใหม่ คน แล้วก็สองนิ้ว ใช้โย่ เรียบร้อยครับทุกคนครับ แล้วก็ได้แผ่นหินมาอีกหนึ่งแผ่นครับ ก็ขาดอีก หนึ่งแผ่นนะ
I hope the others find some.
ขาดอีกหนึ่งแผ่นครับทุกคนครับ เพราะว่ามันมีเจ็ด เมื่อกี้เราเห็นแล้วมันเหลือเสาว่างอยู่สองเสา เอ๊ะมันไปต่อไม่ได้แล้วนะเนี่ย มันไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้นกนี่ก็ไม่มีประโยชน์เลยเหรอฮะ เนี่ยมันมีทางแล้วก็มีสัญลักษณ์นกด้วยนะทุกคนนะมันเหมือนกับว่ามันจะต้องไปต่อได้นะ อืม ทำไมมันเข้าไม่ได้วะ เออแล้วก็ไม่มีกลไกอะไรอยู่เลยครับทุกคนครับ เอ้าอ๋อไอ้กำแพงรูปนกนี่คือกดใช้ขนนกแล้วมันจะทะลุทุกคน เออ แม่ โธ่ แม่งงอยู่ตั้งนานเออก็ได้แต่งงกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อ้าวแล้วก็มีซีไรอยู่ตั้งสามตัวในที่อย่างนี้ แล้วจะเอาซีไรมาเรียงกันได้อย่างไร นี่ครับไล่ซีไรแล้วมันก็จะกระโดดปุ๊บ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 ไปรวมกันครับตรงนู้นได้นะครับทุกคนครับส่วนตรงนี้นะครับไล่ไปครับเดี๋ยวมันจะไปประจำที่ให้ครบเองครับ ปึ๊บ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 ไม่ได้นะครับทุกคนครับได้สองอันแล้วครับขาดอีกหนึ่งตัวเท่านั้นครับทุกคนครับ ไล่ตัวนี้ไปนะครับตัวนี้จะไปลูนตรงนู้นครับทุกคนครับกลายเป็นผิดพลาดครับทุกคนครับ ไอตัวซ้ายอ่ะ ยืนถูกต้องนะครับทุกคนครับต้องไล่ตัวที่ยืนไม่ถูกต้องมาครับเนี่ย แกกลับไปซะ ไอ้นี่ดันไปยืนอยู่ทางนี้อีก บ้าตายนะทุกคนนะไอตัวนี้ยืนถูกแล้วนะครับดึงดูดอยู่นะครับเออไอตัวซ้ายก็ดึงดูดอยู่นะครับทุกคนครับไอตัวตรงกลางนะครับ เออไอตัวซ้ายนี่สินี่ครับดึงไปครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็วิ่งตามครับ เออนั่นแหละทุกคนแล้วก็เหลืออ๋อ เราต้องไปจิ้มตัวไหนสักตัวดึงมาดึงมาตรงนี้ครับทุกคนครับ แม่ ไม่อยากจะไล่ซีไลน์ใหม่นะทุกคนนะเดี๋ยวพี่เอาเปิดโถมาดึงเลย คือเราเราต้องไล่ซีไลน์มาให้ยืนตามนี้นะครับสามจุดแต่ว่าตัวสุดท้ายที่เราไล่เราต้องรีบวิ่งมาตรงนี้ให้ทันครับทุกคนครับ แต่ถ้าใครวิ่งไม่ทัน ก็แบบพี่ครับทุกคนครับเอาเปิดโถมาดึง
Come with me.
ง่ายๆเลยนี่แน่เออมันต้องเจอความฉลาดของเราครับทุกคนครับมันจะลอดไปไหนครับทุกคนครับแล้วก็จะมีหีบโผล่ขึ้นมาครับทุกคนครับและเมื่อเราเปิดหีบออกเราก็ได้ของรางวัลเห็นไหมล่ะ
Nice. I'm starting to lose count.
เออครับทุกคนครับเยี่ยมไปเลยครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัวกลับมา แล้วตัวอื่นมันทำไม่ได้ด้วยนะมันต้องแบบเปิดโถด้วยนะพี่ลองเอาตัวแบบสายฟ้าตัวอื่นมาลองแล้วครับทุกคนครับเปิด โถเวลากดใช้ skill มันจะช็อตตัวเองแป๊บหนึ่งไงทุกคนมันทำให้เราติดไฟฟ้าครับ
Stay close and you will live.
อืมต่อไปก็ต้องหารูปภาพผาฝาผนังครับทุกคนครับเพราะว่าเราเห็นที่จุดคบเพลิงอยู่นะ นี่ครับมีทางขึ้นตรงนี้ครับทุกคนครับมีทางขึ้นตรงนี้ ไต่ขึ้นไปนะทุกคนนะไต่ขึ้นไปนะครับ ติดรากไม้นะครับ ติดรากไม้นะครับไต่ขึ้นมาดีๆครับไต่ดีๆ เออไต่ดีๆครับ ไม่มีที่ให้ยืนด้วยเออยืนตรงนี้ได้ เออเอออ่ารอดครับทุกคนเออมีหีบด้วยนะครับมีหีบด้วยเฮ้ยได้ไข่มุกครับทุกคนครับได้ไข่มุกแห่งจันทรามาแล้วครับ ไข่มุกเหมือนดวงดาวครับทุกคนครับอ่ามีรูปภาพครับมีพระจันทร์แล้วก็มีวิหารสามอันแล้วพระจันทร์เหมือนนองเลือดครับมีเลือดไหลออกมาจากพระจันทร์ครับทุกคนครับ โอ้โช แต่เราสังเกตนะครับ ดาวที่สีดำคือสองอันล่างซ้ายนะครับทุกคนครับสองอันล่างซ้าย แล้วก็มีอันด้านขวาด้วยสองอันขวานะครับกับอันสองอันล่างซ้ายนะครับทุกคนครับ อืมแล้วนกมันมาได้ไงครับอยู่ในถ้ำแท้ๆเออนกมันไม่น่าจะมาได้นะ โอเคครับทุกคนครับเมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วแล้วก็เราก็ลงไปครับทุกคนครับ ไปจัดการจริงตรงนี้ซะทุกคนนะอ่าสองอันล่างซ้ายแล้วก็สองอันขวานะครับทุกคนครับ แน่นอนว่าต้องเปลี่ยนเอาเอเบอร์มานะครับ เปลี่ยนตัวกลับไปก็มาเออ นี่บอกเลยว่าถ้าเป็นมือถือเดิมนี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ มันแบบมันโหลดข้อมูลครับทุกคนครับเวลาตัวละครตัวหนึ่งนี่กินแรมมากนะทุกคนนะเวลาเปลี่ยนตัวนี่คือเกมเด้งแน่นอนครับ อืม นี่แล้วก็ยิงไปครับเนี่ย นี่ใช้ไจโรนะทุกคนนะเออพี่ว่ามันก็ มันไม่ไม่ดีเลยเลยนะเออพี่ว่ามันค่อน
Opening a chest is like unwrapping a gift.
ข้างโอเคอะ ในราคานี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับทุกคนครับ
Bet you can't keep up with me.
เรียบร้อยนะทุกคนนะเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับหมดนะครับทุกคนครับเราก็กดขนนกไปทั่วๆด้วยเดี๋ยวเผื่อมันมีอะไรซ่อนเราแล้วเรามองไม่เห็นอีกนะทุกคนนะ อืม เอาเอาเริ่มจากข้างหน้านี้ก่อนแล้วกันครับทุกคนครับนี่แม้กำแพงรูปนกนะครับเปิดเข้ามาก็จะมีไข่มุกแห่งดวงดาว
Certainly worth the extra mile.
อยู่นะทุกคนนะ เราก็มีของให้เก็บนิดหน่อยนะครับมีแค่นี้เลยนะ เออเป็นห้องที่แบบไม่มีกลไกอะไรเลยครับมีแค่นี้โล่งๆ อืม ไข่มุกที่ได้มานะครับทุกคนครับเราก็จะมาใส่ตรงวิหารตรงนี้นี่เห็นไหมทุกคน ไข่มุกรูปดาวครับพอใส่เข้าไปแล้ว ดวงดาวก็จะระยิบระยับ เหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะขาดอีกอันหนึ่งไงขาดอีกอันหนึ่งนะทุกคนนะไปหาก่อนนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับทุกคนครับนี่เราจำได้นะทุกคนนะผนังรูปนกนะครับที่อยู่ตรงประตูตรงนี้ เออที่แท้มันใช้ขนนกเจาะเข้ามาแล้วเราก็ได้อิเล็กโทรคูลัสแล้วนะครับทุกคนครับ มีแค่นี้เลยเออส่วนอีกอันหนึ่งนะครับเออ หาไม่เจอก็มาวิ่งวนๆครับแล้วก็กดมั่วๆครับแล้วปรากฏว่า ได้ achievement มาเฉยเลยงงเลยครับทุกคนครับอยู่ดีงงเลยไม่แบบอยู่ดีใช้ขนนกแล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะแล้วอยู่ๆก็ได้ achievement ครบมาได้ยังไง เออสำรวจการแก้ไขรูปปั้นนกครบทั้งหมดครับทุกคนครับก็คือใช้ขนนกครบแล้วทั้งหมดนั่นเองนะทุกคนนะเฮ้ยแล้วไปครบได้ตอนไหนแล้วไปกดโดนอะไรไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนนะเอองงเลยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะทุกคนนะรูนี้ก็เจาะไปนานแล้วนะครับจริงๆแล้วมันอยู่ใต้ตรงนี้ทุกคน เออวิ่งผ่านไปผ่านมาไม่เห็นเฉยเลยนะโอเคจัดการเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ซะทุกคนครับเพื่อที่เราจะได้
Stabilize.
อ่าชิ้นสุดท้ายขึ้นมานะครับแล้วทำไมไม่ขยับครับ
Let the show begin.
เหมือนเน็ตจะหลุดครับทุกคนครับเออไม่หลุดครับเก็บกล่องแล้วมันถึงจะเกิด เอ
Order guide you.
องงเลยงงเลยเออเข้าไปเขี่ยๆแล้วไม่ยอมกระโดดครับทุกคนครับแล้วดูครับ ไม่โดนด้วยนะเออ เฮ้ยมันหรือมันโดนมันโดนแบบ delay โดนแบบ delay ไปที่เน็ตหรือไปที่อะไรงงงครับทุกคนครับ ตุ้มก็ให้ครับ ยิงเข้าไปครับตุ้มก็ให้ครับเออนั่นแหละสู้กับตัวอ่า บันนี่ไปนะทุกคนนะจกลี่กลางโง่ครับทุกคนครับมันอยู่ในที่ที่แบบ
Stabilize.
สู้ยากอ่ะมันแคบเออสายฟ้าพิฆาตมันอืมแล้วก็เจอพลังสายฟ้าเข้าไปไหมล่ะนี่แน่แทะเข้าไปครับทุกคนครับ จัดการมันเลยบันนี่ ป้องเขาให้ครับทุกคนครับไม่โดนด้วย บันนี่แม่งชอบไหลอ่ะทุกคนเออแล้วก็ตีไม่โดนนะครับ
Solidify.
เอ้าสายฟ้าฟาดเข้าไปอีกรอบนึงครับแตกไปเลยนะทุกคนนะ แล้วยังไงครับทุกคนครับครบแล้วไงครบแล้วครับทุกคนครับก็เอาไปใส่ผนังนะครับทุกคนครับ โอเค และนี่จะปลดปล่อยตำนานแห่ง พระจันทราแห่งโลกนี้ นี่ครับเมื่อเราใส่ ไข่มุกเข้าไปครบสามอันครับอ๋อมันจะกลายเป็นซีไรงอกออกมาแล้วมันก็จะพุ่งไปครับทุกคนครับแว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 บแล้วก็ออกไปเลย ออกไปจากถ้ำแห่งนี้เลยทีเดียวนะครับ ฮะเจ้าอิเล็กโทรซีไลพวกนั้นดูเหมือนกับอะไรนะฉันนึกว่าเป็น monster อิเล็กโทรซีไรซะอีกแต่ว่าดูครับตอนนี้ผนังนี่มีแสงแวบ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 ขึ้นมานะทุกคนนะนี่มันคือภูเขาที่อยู่ในเกาะซูรุมินี่หรือเปล่านะทำไมมันดูคล้ายจังเลยนะทุกคนนะ แล้วตำแหน่งที่สัญลักษณ์แวบๆออกนั้นมันจะมีสมบัติหรือเปล่าเนี่ยนะทุกคนนะโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปสำรวจกันนะ ครับว่า
One man's stone
ตำแหน่ง จุดๆแวบๆพวกนี้มีอะไรนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
is another man's gem.